สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตะลุย ต่อเกาะร้างนะฮะมา Survival บนเกาะร้างแห่งหนึ่งนะฮะโอ้ยตก นี่ใส่ ผมใช้ซีดเกาะนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ซีดของเกาะร้างไอ้พวกนี้นะฮะก็ บอกนะครับ บอกนะฮะถ้าใครอยากได้ซีดของเกาะร้างนะฮะเนี่ยสภาพนี้ก็เกาะเล็กๆนะฮะถ้าใครอยากได้เอาไปแคสมั่งก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำวิธีสอน ใส่ซีดให้ ผมไม่อยากแบบ ลง ทำไมเขาตกจากวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอมองไว้ ปิดเลยนี่ปิดเลย จะดีขึ้นหน่อยดีขึ้นหน่อยครับโอเคตัดไม้ครับ กราฟิกเยอะจัดนะครับ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ หวัดยังไม่หายเลย2 อาทิตย์แล้ว ไม่รู้ทำไมเป็นเยอะอย่างนี้ เนื่องจากผมซนกินน้ำเย็นโอ้โห แบบกินกระต่ำครับ2แล้วตก2ขุด ขุด ตีนี่ว่าเขาเรียกขุดเขาเรียกตีไม่ได้เรียกขุด มี drop เพิ่มไหม แต่ถ้า drop ปล่อยให้มัน drop เองน่าจะไม่ได้ผลนะครับลอง มันมีสิทธิ์ มันมี50-50ครับ drop เองกับตีเองครับ50-50อย่างละ50ตอนแรกผมอัดไปแล้วผม cast ไปแล้วรอบหนึ่งฮะอัดผมใช้ SR อัดนี่แหละ อัดไปแล้วรอบหนึ่งมันต้องอัดใหม่ครับเนื่องจากมันไม่รองรับอะไรสักอย่างตัดต่อไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ มันมีอันหนึ่งโอ้โหของเต็มเลยอัดเต็มที่ครับแบบจะให้ดูยาวๆเลย นะครับก็สำหรับคลิปนี้เราดูยาวๆไปเลยครับนะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ เปิดคืนนี้ผม cast อีกรอบหนึ่ง part ที่2 cast part ที่2อีกรอบนึงนะฮะ แต่ต้องดูก่อน part ที่2อาจจะติดๆกันเลยโอ้โหเนื่องจากวันหยุดโคตรดีใจครับ จะได้พักสักที หยุดเสร็จยังไม่พอครับมีการบ้านโอ้โหท่วมหัวเลย บานเบอร์แล้วฮะการบ้านสมัยนี้ฮะ มัธยมเนี่ยโอ้โหการบ้านแบบบึ้บพึบเลยยอมเลยผมจับ ผมลองไปเทียบกับ ตอนม.1 ละเทียบแล้วโอ้โหสุดยอดครับ การบ้านเนี่ยบานแบะนะฮะ ผมม.2 นะฮะตอนนี้เรียนอยู่ม.2 มัธยมปีนี้ มัธยมศึกษาปีที่ 2/5 นะครับ เรียนอยู่ที่ โรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอภาชีตำบลไผ่ล้อมนะฮะ ตำบลอะไรวะแต่ไม่รู้บ้านผมตำบลไผ่ล้อมอะแต่ไม่รู้โรงเรียนตำบลอะไรนะฮะ เพิ่งมาเรียนได้ปีหนึ่งเอ้ย5 เดือนเพิ่งมาเรียนได้5 เดือน มาเรียนตอนเทอม2ครับมาเรียนที่นี่ตอนแรกผมอยู่ที่กรุงเทพแหละอยู่แถวๆกรุงเทพครับ เนื่องจากพ่อแม่ย้ายมาทำงานที่นี่นะก็เลยต้อง ย้ายตามเขามานะครับ ในช่วงที่ผมเล่าเนี่ยก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรแปลกปลอม ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเสียงเกมดังก็บอกนะฮะเดี๋ยว part ที่2ผมจะปรับผมจะเปลี่ยน ให้หมดเลยนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะคำหยาบน้อย นะคลิปนี้ เอ้ยมืดเอาทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอ ขอเวลาแป๊บนึงครับ <coughs> โอเคมาต่อ นะ โอเคได้3ปักนะฮะ เสียงจะใหญ่หน่อยก็ขออภัยครับเหมือนคนแก่แล้วล่ะเสียงผมอะ อายุ14เหมือนคนแก่เลยนะครับ อยู่ม.2 เหมือนพวกแบบทำงานแล้วอะแบบแก่มากนะฮะ เป็นหวัดนะฮะเสียงออกจะใหญ่กว่าปกตินะฮะถ้าเป็นหวัด แล้วผมหายหวัดก่อนนะฮะจะพูดแบบโอ้โหโคตรเฮฮาเลย เดี๋ยวว่างๆจะพาไปทัวร์เซิร์ฟนะ ถ้าว่างจัดนะฮะจะพาทัวร์เซิร์ฟนะครับ อยากจะ stream จังเลยทำไงดีวะ ยังไม่ดัง stream ทำไมนะเจ๊ คนติดตามก็ยิ่งได้น้อยอยู่นะครับ คลิปนี้กี่นาทีแล้ววะ เอาขุดให้หมดไล่สวนเลย ขุดให้หมดครับขุดให้หมด มีตรงไหนเอาให้หมด อะไรเขาอัปเดตอะไรอ่ะ เฮ้ยบนกาเวลขึ้นได้ไงวะ เฮ้ยผมไม่เข้าใจวะเดี๋ยวขุดอีกเด้อ กาเวล กระตุกโอ้ยลวก กระตุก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 อะไรอย่างงี้ เดี๋ยว ใครอัปเดตอ๋ออัปเดต YouTube นะ7 นาทีแล้วคลิปนี้เอาสัก ดูยาวๆครับไม่รู้จะเลิกอัดตอนไหนไม่รู้กี่นาที กระตุกมาก ผมพยายามแบบเอาให้มันลื่นแล้วแต่ โทรศัพท์มันไม่ให้ครับรุ่นที่ผมใช้อยู่มันไม่ให้ นะจะลื่นก็ไม่ลื่นนะครับ ก็จะใช้เล็กโปรอัดนะครับ โอเคพอละไม้ โอเคโอเค ก็ตกผิดปกติวะเดี๋ยว เรื่องนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้าอีกนิดนึง โอเคโอเคโอเค ผมก็ไม่รู้ปัญหามันหรอกว่าทำไมมันถึงกระตุกนะครับ มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วครับเลย pickaxe เอ้าครับพี่เอาไหมขวาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ ดาบครับต้องใช้ นะฮะ ดาบเก็บไว้ก่อน ส่วนอาวุธที่เราต้องใช้เพิ่มนะครับ ขวานดาบได้แล้วก็จะ ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกข้าว ปลูกข้าวเด้โอเคโอเค ไม่กลัวโอ้ยิ่งมืดยิ่งดีครับไม่กระตุกเลย เรื่องซอมบี้ไม่ต้องกลัวครับ ป๋าออกสักอย่างนะจ๊ะ ผมสักอย่างซอมบี้ไม่มาหรอกเนื่องจากผมปิดมอดนะฮะ <laughs> ทำไมถึงปิดมอดล่ะเดี๋ยว part 2อ่ะค่อยเปิด นะครับ เดี๋ยว part 2ค่อยเปิดนะฮะก็ โอ้ยหายใจไม่ค่อยออกเป็นหวัด ตอนเรียนผมก็ทรมานผมมากเลย ถามว่าทำไมไม่นอนพัก มันขึ้นไม่ได้วะ อะไรวะ ลงน้ำแล้วขึ้นน้ำไม่ขึ้นจากน้ำไม่ได้เลย อ้าวชิบหายละ โอ้ย เฮ้ย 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 ต้องถืออะไรถึงจะขึ้นได้วะ ไม่ถือใช่ไหมต้องไม่ถือใช่ไหม เดี๋ยว นี่ โอ้โห เกมก็ทำมาแปลกเลยเนี่ย นะ ไม่รู้มันบั๊กอะไร ผมก็ใช้ 0.11.1 นะฮะ เวอร์ชันเต็มนะฮะ โอ้ ผมก็โคตรงงเลย บั๊กเรื่องอะไร อ่ะ บั๊กอะไร บั๊กเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรครับผมนะ โอเค แล้วก็ตัดไม้ก่อน คืนนี้เราก็ จะจบด้วยการสร้างบ้านนะฮะ แล้วก็ตัวขอไปด้วย เดี๋ยว part หน้าจะทำให้มันลื่นขึ้นนะครับ ถือว่า part นี้คือบทเรียนของผมนะฮะ กระตุกก็ตุก มันไม่กระตุกมากครับ มันคือมัน หน่วงนะฮะ หน่วง ร่วงเป็นบางเชือก เกือบร่วงเลย มันหน่วงฮะ ยิ่งมืดยิ่งบั๊กเลย โอเค เราจะสร้างพื้นก่อนครับ อย่างแรก โต๊ะคราฟแล้วใช่ปะ กล่องนะรู้ดี 2ใบไปเลย เราใจปั้มนะเจ ยังไงก็ไม่เสร็จหรอกครับ ต้อง โอ้โห สร้างเยอะแยะครับ นะครับ ยังไงวันนี้ไม่เสร็จ part หน้าก็คงจะครึ่ง part แหละกว่าจะเสร็จ ให้ไม้ใช้หมด เอ้ย ใช้ไม่หมดหรอก นี่เหลือประมาณนี้ เหลือ8 ที่เหลือคราฟเป็นไอ้นี่ แปลงหมดเลย แปลงรูปหมดเลย แปลงรูป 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 ค้างเหรอ อ๋อ <laughs> มีค้างนิดๆนะ ไม่นิดแล้วมั้งเนี่ย โอเค สร้างประตูเก็บไว้อันหนึ่ง สองเลย สอง สอง จะทำบ้านแบบสวยหรูครับ วันนี้ ผมจะทำแบบ โคตร ไฮเทค บ้านแบบโคตรสวยอะครับ บ้านแบบ โอ้โห สวยชิบหายนะ ผมจะทำแบบนั้นนะฮะ สอง เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 โอเค เป็นบ้านแนว ตรงนะจ๊ะ เวลาขุดชอบกระตุกอะ จะกระโดดไปไหน ไอ้ ข้างบนคืออะไร อยากจะ เช้าแล้วดีกว่า โอ้โห ทรายเยอะเลย นะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว พระอาทิตย์จะขึ้นดูครับ พระอาทิตย์จะขึ้นละ ดูนะ ดู พระอาทิตย์จะขึ้นละ ขุดต่อ <coughs> โอ้ย โอเค ส่งบ้านได้ละ8 คูณ 7ป่ะ 8 คูณ <coughs> ไปดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 คูณ 7นะครับบ้านผม7 คูณ 7นะครับ เดี๋ยวผมสร้าง เช้าแล้ว วันนี้จะสร้างแค่พื้นบ้านก่อนนะ โอ้ยกระตุก เดี๋ยว หยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ กระตุกกว่าเดิมครับ เดี๋ยว ขยับแบบช้าๆไม่ต้องเร็วมาก โอเค โอเค ลื่นอยู่ นะดีขึ้นครับ ดีขึ้น <coughs> โอเค พื้นบ้านเสร็จทำเสาครับ โอ้โห ใจเลย มีกระตุก โอ้ย ไม้หมด โอเค กี่นาทีละ โอ้ย ทำไมเนี่ย ไม้หมดก็ลาพระอาทิตย์ไปก่อนเนาะ โอเค ลืมไปเปิดมอดก่อน เปิดมอนนี่ครับ มอน นี่ฮะ อันนี้นะ เปิดปุ๊บ โอเค เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวลืมให้ดูสกรีน ส่วนชื่อผมเนี่ยฮะ บนเนี่ยครับ ADN Gamer TH เนี่ย แล้วก็ส่วน ตัวละครนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนั้น เดี๋ยวเราจบ กันไป part นี้แล้วกัน เดี๋ยว part 2มาเจอกันนะครับ อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ตัดต่อ เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกัน มีอะไรเดี๋ยวค่อยดูเจอ เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อ part หน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยว